สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้มีดี แชนแนล ได้นำเรื่องดีๆมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเช่นเคย คลิปนี้ นำเรื่องเก้าสิ่งอัปมงคล ผิดหลักฮวงจุ้ยในบ้าน โยนทิ้งซะดวงดีขึ้นแน่นอน เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก่อนจะไปรับฟัง เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว เก้าสิ่งอัปมงคล ผิดหลักฮวงจุ้ย โยนทิ้งซะ ดวงดีขึ้นแน่นอน สิ่งอัปมงคล ผิดหลักฮวงจุ้ย ไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน มาดูกันว่าในบ้านมีสิ่งอัปมงคล ผิดหลักฮวงจุ้ยอยู่หรือไม่ ถ้ามีควรนำไปทิ้ง เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ที่จะนำเรื่องร้ายๆมาให้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ขนาดลงทุนสร้างบ้าน ให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว แต่ทำไม ยังพบเจอแต่สิ่งไม่ดี ชีวิตต้องเผชิญกับความโชคร้ายอยู่ร่ำไป นั้นอาจเป็นเพราะมีสิ่ง อัปมงคลผิดหลักฮวงจุ้ยหรือของแต่งบ้านอัปมงคล อยู่ในบ้านนั่นเอง มาดูกันว่าของแต่งบ้าน ที่ไม่เป็นมงคลมีอะไรบ้าง แล้วนำไปทิ้งซะ ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับคนในบ้าน หนึ่ง นาฬิกาตาย ในทางฮวงจุ้ยบอกเอาไว้ว่า ไม่ควรเก็บสิ่งของที่พังเสียหาย เอาไว้ในบ้านโดยเฉพาะ นาฬิกาที่ตายแล้ว เพราะมันจะสื่อถึงการเสียชีวิต และอาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียภายในบ้าน ถ้าไม่อยากโยนทิ้งก็รีบซ่อมซะ สอง ประตูสีดำ แม้เทรนการแต่งบ้าน ด้วยประตูสีดำกำลังมาแรง แต่ในทางฮวงจุ้ยกลับหมายถึง ประตูที่จะนำพามาซึ่งความโชคร้าย เป็นประตูที่คอยเปิดต้อนรับสิ่งไม่ดีให้เข้ามาในบ้าน ยกเว้น ถ้าหน้าประตูบ้านหันไปทางทิศเหนือพอดีพอดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะน่ากังวล สาม กระจก กระจกเป็นของใช้ที่จำเป็นชิ้นหนึ่ง ในบ้าน เลยก็ว่าได้ แต่ในทางฮวงจุ้ยนั้น ไม่ว่าจะเป็นกระจกดีหรือกระจกแตก ล้วนสื่อความหมายในทางลบทั้งสิ้น โดยมีความเชื่อกันว่า กระจกสามารถดูดวิญญาณ ทำให้คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย และล้มตายได้ สี่ ปฏิทินเก่า ข้อนี้ไม่ได้หมายความถึงปฏิทินเก่าเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงปฏิทินที่แสดงวันเดือนและปี ที่ผิดไปจากปัจจุบันอีกด้วย เป็นการสะท้อนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านๆมา ในอดีตทำให้เกิดผลกระทบในทางลบกับชีวิตของคนในบ้าน ห้า จานชามแตก ต่อให้เสียดายแค่ไหน ก็ควรโยนทิ้ง เพราะการเก็บจานชามที่แตก หรือชำรุดเสียหาย เหล่านี้เอาไว้ในบ้าน หรือนำกลับมาใช้งาน เท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำ และสะกดจิตใจใต้สำนึกของเรา ให้เปิดรับแต่เรื่องแย่ๆ เข้ามาในชีวิต และบ้านของเราเอง หก ต้นไม้มีหนาม ต้นไม้มีหนามอย่าง ต้นไม้ตระกูลกระบองเพชร และพืชชนิดอื่นๆ ยกเว้นกุหลาบ นั้นไม่ควรนำมาปลูกไว้ ในบ้าน หรือนำมาประดับตกแต่งภายในบ้าน โดยเด็ดขาด เพราะตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าต้นไม้เหล่านี้ นำมาซึ่งพลังด้านลบ และความโชคร้าย เจ็ด ต้นไม้ที่ตายแล้ว หากคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา มากพอที่จะดูแลต้นไม้ ก็ไม่ควรเลี่ยง เพราะถ้าปล่อย ให้มันเหี่ยวแห้งขาดน้ำ และยืนต้นตายอยู่ภายในบ้าน ก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดทาง ให้สิ่งไม่ดีและความโชคร้ายก้าวเข้ามาในชีวิต แปด ผนังสีเขียว หลายคนอาจจะตกใจว่า สีเขียวเป็นสีธรรมชาติ จะมีความหมายถึงสิ่งอัปมงคลได้อย่างไร ซึ่งต้องเท้าความไปในอดีต ที่มีการนำสารหนูมาทาผนังให้เป็นสีเขียว และเมื่อผนังเริ่มแห้ง สารที่ทาไปจะปล่อยก๊าซพิษออกมา เพื่อฆ่าคน ดังนั้นจึงเกิดความเชื่อว่าผนังสีเขียวเป็นผนังอัปมงคลนั่นเอง เก้า เก้าอี้โยกที่ไม่ได้ใช้งาน บ้านไหนที่ได้รับเก้าอี้โยกเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษมาแล้ว ไม่เคยได้ใช้งาน แถมยังตั้งเอาไว้ในบ้านเฉยๆ รู้หรือไม่ว่านั้นเป็นหลักฮวงจุ้ยที่ผิดอย่างแรง เพราะมีความเชื่อที่ว่าหากปล่อยให้เก้าอี้โยกว่างเปล่าและไม่มีการใช้งาน พลังในด้านมืดก็จะมานั่งบนเก้าอี้แทน ยิ่งถ้าร้ายไปกว่านั้น หากเก้าอี้เกิดโยกเอง แสดงว่ามีวิญญาณร้ายสิงอยู่ และจะนำมาซึ่งความโชคร้ายหรือการสูญเสียภายในบ้าน เอาเป็นว่าใครที่กำลังพบเจอเรื่องร้ายๆในชีวิต ก็ลองกลับไปสแกนภายในบ้านดู ว่ามีสิ่งที่เป็นอัปมงคลเหล่านี้อยู่ในบ้านหรือเปล่า ถ้ามีก็ควรจะรีบจัดการเอาออกนอกบ้านโดยด่วน อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นตัวการขวางทางสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในบ้านของเราดีกว่าทำบุญประดับมงคลชีวิต ทำแบบไหนเสริมงาน เพิ่มเงิน ช่วงนี้อาจจะต้องมีการเสริมดวงสักเล็กน้อย เพราะว่าเราอยากให้ดวงดีขึ้น มาดูดีกว่าว่าจะทำอะไรดี ที่เป็นเรื่องของการทำบุญ และจะช่วยเหลือทุกคนได้เป็นอย่างดีทำบุญสร้างโบสถ์ วิหาร หลังคาวัด การทำบุญที่กล่าวมานี้ จะทำให้เกิดความมั่นคง ทั้งทางด้าน การงานและการเงิน ทำให้การงานมั่นคง การเงินหมุนได้คล่องตัว และจะทำให้การเติบโตทางด้านการงาน และมีบารมี แนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ จะทำให้สำเร็จทางด้านของการเงิน การงาน และธุรกิจ การเรียนที่เรากำลังทำ แนะนำให้ทำบุญสร้างพระพุทธรูป และบริจาคให้กับวัดที่ขาดพระพุทธรูป จะเสริมเรื่องอำนาจบารมี ทำให้คุณดูน่ายำเกรงและช่วยเหลือคุณมากขึ้น ทำบุญเป็นสิ่งที่ดีและทำให้ดีๆ จะเป็นการเสริมดวงที่ดีมาก ชีวิตจะมั่นคงปลอดภัย และมั่นใจมีความสุข คนรอบข้างก็มีความสุข สังคมก็จะดีขึ้นมาก เพราะว่าพลังงานดีๆ มีทั่วไป จากการที่คนทำดี คิดดี และหวังดีกัน ท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำขอกราบอภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ ท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง จงได้พบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ ช่องมีดี แชนแนล ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ